สวัสดีจ้า สุผู้สุคน ไปมื้อนี้ยายไปพาไปเฮาจ้ะหาเห็ด เก็บเห็ดเบิ่งหมอกพี่น้องสิเห็นดอกเห็ดบ่นี่ หมอกเด้อนี่ค่ะบ่ายสามโมงแล้วจ้ะ ไปค่ะ สุผู้สุคนมาเด้อ โอ้เจอแล้วจ้ะ ดอกแรกค่ะทุกคน นี่ไงสวยๆเลยค่ะ อ่าดอกแรกดอกแรกหมันๆเด้อ ตัดขาเลยจ้ะตัดขาเลย ยังมีให้เห็นอยู่ อืมยังสวยๆอยู่เลยเจ๊ ยังมีหลงเหลืออยู่ค่ะ อืม ดอกแรกต้องมีดอกสามสี่ห้า เต็มตะกร้า เต็มกระเป๋าเป้ข้างหลัง เนี่ยจ้ะเด้อ มันมัน อู้ยังสวยอยู่เลย งามจ้ะงาม นี่จ้ะทุกคน นี่ค่ะนี่ค่ะเจออีกแล้วหนึ่งดอก มันมันจ้ะมันมัน นี่ค่ะ ยังสวยๆอยู่เลย นี่จ้ะ สวยงามค่ะทุกคน สวยๆจ้ะ สองดอก มันมัน เออ
โอ้งาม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 เด้อแก่นตาดีจังเลยว่ะ
สวย เออสวย เอา เพิ่นบานแห้งหลายนะเอ้ยเพิ่น เพิ่นกรอบ
โอ้เนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ย
เออ เออยังสวยๆอยู่เลย อ่ะเจ๊คอยตัดเด้อกันหากันเด้อ
เยอะเยอะ
สวยจ้ะสวยอือหือ สวยมากเลยอ้าวมีลูกออกอยู่นะพี่
นี่ไง
อืม
สปอร์
ตัดเลยเจ๊ เออสวยมาก มีอีกไหมเนี่ย เห็นไหมมันยังมีโผล่ยังมีลอดหูลอดตาเราอยู่
ไม่แน่ ไม่แน่อืม โอ้กอด
<laughs> นี
เป็นตัวอย่างนี้
่เห็นเขียวออกมา นี่จ้านี่
อือฮะ
เจอแล้วค่ะ อยู่ข้างๆกัน
สวยสวยอืม
เออเขายังโผล่ไม่พ้นเลยพี่
อืม
นี่จ้านี่สวยงามขอตัดขาเด้อ
สวยสวยเออเปล่าวะเนี่ยใกล้ๆกันใช่ไหม
นี่จ้ะ ใช่นั่นไงเจ๊เอาข้างบนอะ
อืม
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
จำไม่ได้เก็บแล้วก็ลืม
นี่จะยังสวยอยู่เลยทุกคนเอ้ย งามอยู่จ้ะ ไปซ่อมที่บ้านอีกที นี่ ยังสวยอยู่เลยจ้ะ อ้าวหาไปหามาเฮ็ดสิเบิดแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า
นี่ได้สองดอก
เออ ใช่ไหมหาไปหามาก็ได้แกงอยู่นะเนี่ย พอแกงเด้อค่ะเด้อนี่ สวยๆเลยค่ะ ตอนแรกเห็นเห็นเห็ดไอ้นั่นก่อน นั่น ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่สองดอกเลยเจ๊
โอ้สวย
โอ้โห สวยสวย
สวยไปเลย
สวยมาก
ว้า
สวยมากเห็นไหม
อือฮึ
หาไปหามา นี่จ้ะ ได้อีกแล้ว อยู่ติดติดกันเลยค่ะ ต้องเคลียร์เอาเนาะจ้ะ ยังบ่พ้นใบไม้เลยค่ะทุกคน สวยๆเลยจ้ะ อือยังพอมีให้เก็บอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิบ่ได้จักดอกมื้อนี้เพิ่นเบิดหนาเพิ่นแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นสิบ่ค่อยมีแต่ว่าโอ้ยฮอยตัดขาพี่น้องเอ้ยขาวอักลากค่ะ
เหลืออยู่สองลูกนี้ขาวเปี้ยเลย
ยะสวยมากเลยเจ๊นี่หาไปหามาเจอจนได้ นี่ได้แกงอยู่ค่ะ สวยงาม
สีม่วงม่วง
เห็ดไอ้นี่เจ๊ผึ้งหวานผึ้งหวาน บอกให้รอข้างนอกไม่รอจ้า <laughs> กลัวเป็นลม เดินเข้ามาเจอจนได้ เก่งไหมเนี่ย
เอาละ
สวยมากพี่
โอ้มี
อือหือสวยมาก
มีข้างล่าง
ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวกันนะถ่ายรูปก่อน
มีลูกไหม
อ่า โอ้โห เห็ดไข่มุกสวยจ้ะสวยขนาดนี้กำลังพอดีกินเนาะค่ะ
อือฮึ
เห็ดผึ้งหวานไม่ค่อยมีแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
ได้เห็ดอันนี้ละอ่ะจัดการเลยเจ๊
โอเคโอ้
เออเห็ดไข่มุก
อ้วนจัง
อบด้วยค่ะ อบให้แห้งๆแล้วก็ อบให้แห้งๆแล้วก็ทำน้ำพริกเนาะจ้ะแซ่บตำป่นจ้ะบ้านเฮาอีสาน
บ้านเราอีสาน
ตำป่นเห็ดไข่มุก แต่ว่าเห็ดเกลือเนาะจ้ะยายเรียกต้องดูให้ดีเด้อค่ะ เด้อหลังจังสี่ละค่ะ มีสีชมพูชมพูเนาะค่ะนี่
อือฮึ
ถึงเก็บเนาะจ้ะอ่ะให้เจ๊ตัดขาไป โอ้ย <laughs> ยังไงพี่ดิลืมกดกล้องเจ๊
ไม่เป็นไร
โอ้ย
อ่า
สวยๆจ้ะฮะเห็ดเกลือ นี่จ้ะสวยงามปิ้งตำเนาะจ้ะอร่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ ไข่มุก สวยๆเลยค่ะ นี่จ้ะ
โอ้
สองดอกสวยมากพี่เนี่ย
อืมสวย
สวยมาก
อันนั้น
อืม
เห็ดหวานใช่ปะ
ยังไม่โผล่เลยฮะ
เห็ดหวานหรือเห็ดอะไร
เห็ดเกลือ
เห็ดเกลือ
จ้ะเห็ดเห็ดไอไข่มุกพุ่นจ้ะเจอพี่เพิ่นคนไทยสองคนเนาะค่ะกับแฟนพุ่นเพิ่นหาเห็ดอันมาโลเล่นทางพุ่นเนาะจ้ะ นั่นเจ๊เจอเห็ดอะไรเจ๊ <laughs> นู่น คุณค่ะ นี่แหละเนาะค่ะ บรรยากาศป่าเนาะ ก็แบบนี้แหละจ้ะ ยังเห็นอยู่ค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ หานำกันเด้อ ไปค่ะหาเจ้าจะหาต่อ
เนี่ยถ่ายไหม
โอ้ยสวยมาก เห็ดแม่มดจ้ะ
อือหือ
เห็ดผึ้งแม่มดกำลังออก นู่นอีกดอกนึง นู่นอีกดอกนึงเจ๊
ไหน
นู่น นู่นน่ะ
ไหนวะ
คุณค่ะ ทุกคน
บ่เห็นเลย
เออขออภัยเด้อสั่นๆสายๆนี่ไง
อยู่ไหนอะ ไหนชี้ให้ดูหน่อยดิ อ๋อเห็นละ
เห็นแล้วฮะ
ใบไม้มันปิด
ใช่เออ
อืม
นี่กำลังสวยเลยพี่เอ้ย ขนาดเนี้ย นี่ ขนาดนี้กำลังแซ่บค่ะ สวยจ้ะ โอ้ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะทุกคน นี่กำลังออกสวยๆ
อืม
นี่ค่ะ ออกแล้วเอ้ยปลานี่ก็ได้ นี่จ้ะ โอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่
บาสเหรอ
ปาด อือ งัดงัดงัด
อืม
งัดอือ
หลุดทั้งพวงเลยเนี่ยตรงนู้นด้วยเนี่ยโอ้โห
ทั้งยวงใช่หมดเลยเออ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้อ่ะ
นี่ นี่ให้ตัดเอา
อ่าอ่า
ไปอบสวยอยู่ โอ้ นี่ นี่ค่ะนี่
นี่อะไรวะเนี่ย
นะไม่ใช่
ขยะ
เออ นั่นสวย เป็นก้อนเลยเอ้ย ออกตรงนี้เป็นก้อนเป็นโงนเลยนี่ เก็บไปอบ เอ้า ลืมดูเจ๊สวยงาม กำลังตุ่มๆค่ะ นี่ค่ะนี่กำลังออกเนาะค่ะเนาะ นี่ นี้เอาไปอบเนาะจ้ะ นี่สองดอก
อืม
อุ้ยสวยงามพี่ นี่
อืม
นี่ เอา นี่ สวยจ้ะสวยทุกคน เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ
ก็ถ่าย
ไม่ไม่รู้กดหรือยังอะไรเงี้ย
โอ้แมง
อ้าว แมงปะ เอาได้แต่ดอกมั้งพี่ นั่นไง เอาได้แต่ดอก โอเค ไม่เป็นไร สวยอยู่ นี่ดอกอ่อนๆนี่แกงอร่อยพี่นี่ เคี้ยวกรุบๆนี่ นี่จ้ะ ตัดขา คนยางขางทางเนาะค่ะ เสียง เดินออกกำลังกายกัน เอ้า โอ้ยสวยจ้ะสวยนี่ อืม ขาสวยมากเจ๊ ต้องตัดออกเยอะๆหน่อย อือ นี่แหละค่ะ
อยู่ข้างในเลยเนี่ย
เออ นี่ โอเคเอาได้เจ๊ ตัดไปตัดมาก็ลืมกล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่จ้ะ ได้ไร
กล้องตั้งอยู่แต่เราไปตัดที่อื่น
ได้แต่ดอก จ้ะ สวยค่ะทุกคน ปาดเบิ่งแม่มดดอกนี่ค่ะ <laughs> พูดอ่ะ โอ้มีเจ้าของพร้อม อืม นี่ ยายเบิ่งกันเด้อ เอาได้ปะ นี่สวยจ้ะ โอ้ยมีเจ้าของ นี่ค่ะนี่ นี่ <laughs> ขอซะเด้อ นี่ทากจ้ะ ดูทากจ้ะ อืม เห็ดผึ้งแม่มด ผลเพิ่นกัด ฮอยเพิ่นกัด ยังสวยอยู่จ้ะ เอาได้ค่ะ มาโลเล่นเรือลิง สวยค่ะ สวย นี่ค่ะ สวยงามจ้ะ นี่จ้ะ ได้ตัดขาคุณเด้อ นี่จ้ะนี่ ทุกคน
เห็นแล้วอืม
โอ้โห ดอกสวยมากนี่
อือหือเออแห้งอยู่
นี่ นี่ แห้งๆ คิดว่าไม่มีแมลงอะเนาะ สวยจ้ะเจ๊นู่นอีกดอกหนึ่ง
นี่ดอกนะครับ
จ้ะนู่นอ่ะ เจ๊เก็บอ่ะ ดอกหนึ่งอ่ะให้เจ๊เก็บอ่ะ
อืมจ้ะจ้ะ อืมอืม
เอ้เก็บเลย สวยเจ๊สวยโชว์กล้องหน่อย โอ้โห ท้อง <laughs> เออ สวยมากจ้ะทุกคน
อือ สวยสวยสวย
ไปไปหาต่อหาต่อ ตาดีอีกแล้ว มาโลเล่นเรือลิง นั่นค่ะ ดอกสวยสวย สวยมากเลยทุกคน กำลังจะออกกัน
อันนี้ดี
อ่าสวยเจ๊
ตะกี้ลูกตะกี้ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ยะ สวยมาก นั่น ผ้าพันคอก็แดงหมวกก็ขาว อ่า
<laughs>
คุณดอกนี้เอาได้บ่ ดอกนี้สวยจ้ะ นี่ โอเค ดอกนี้สวยอยู่ อยากบานแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอัน ผึ้งเกาลัก ปาด มาโลเลนดอกนี้ มาโลเลนยักษ์ โอ้โห ใหญ่ยักษ์ ไปเอารังผึ้งออกอบเนาะจ้ะ เอาได้ค่ะ เอาได้ นี่ นี่ เอารังผึ้งออกเนาะค่ะเนาะ ยายขอตัดขากันเด้อ เห็ดผึ้งขาแดงก่อนเพื่อน
อืม
เออ
สวยนะ
นี่สวยสวยเห็ดเนี่ยก็อร่อยนะพี่นะ
เดี๋ยว
ทอดให้กรอบเหมือนกันก็อร่อย เออปาดออกเลยอันนี้น่ะลึกๆหน่อยปาด
จัดยังไงเนาะ
เออจ้ะจ้ะ
โอเค
นั่นแหละโอเค
สวย
เนี่ยโอเคสวย นี่เห็นเห็นอีกดอกหนึ่งไหมอะ เห็ดตัวนี้ก็ต้องค่อยๆหาเหมือนกันนี่ไง นี่จ้ะ
แต่จริงๆเห็ดป่านี่
นี่ค่ะ
นี่หอมนะ
อุ้ยกำลังออกเห็ดตัวนี้หอม
เออ
นี่ค่ะ
ไอไอเห็ดแม่มดอะวันนั้นพี่ต้มพี่ยัง
นี่จะเห็ดผึ้งขาแดง
อือฮึ
นี่ค่ะนี่ สองดอกเจ๊
สองดอก
สวยอยู่โอเค หาเพื่อนนี่ตัวนั้นนู่นนู่นข้างหน้าเจ๊นะ นั่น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  นั่นเห็นบ่
เอาละ
อย่า <laughs> จ้ะทุกคน ได้หลายเติบค่ะเต็มตะกร้าพอดี ทั้งเห็ดอันไข่มุกเห็ดอ้าวอันนี้ก็หัวหลุดอีก เห็ดอัน steinpilz เนาะจ้ะเห็ดเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ ได้หลายเติบเพราะแข็งจ้ะเห็ดไข่มุก แม่มดเนาะค่ะแล้วก็มาโลเลนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกผู้ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะเมือบ้านขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า